ว้าวทุกคนเราอยู่ที่เกาะห้องจังหวัดกระบี่ ดูซิอากาศแจ่มใสแล้วก็น้ำใสมากเลย ว้ายลมแรงลีเดอร์
เฮ้ยผมอธิการก็ได้อ่ะเท่านี้ผมอยู่ป่าทุกคนหนักมาก ผมต้องการออกจากป่านี้ ช่วยด้วย
สวัสดีทุกคนเห็นไหมครับ ข้างหลังผมเนี่ยสึนามิขนาดใหญ่กำลังพุ่งมาเลยตอนเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์ก็กด sub ให้ผมด้วยก่อนที่มันจะดูดผมไปนะ โอเค พร้อมยังไปแล้วครับ
Hello. My name is seven oh two T S. I go to the Hawaii Island.
เปิดประตู เปิดประตู มีใครอยู่ไหม ใครก็ได้ช่วยด้วย
ดีค่ะ หนูเองเบคอนแหละ ตอนนี้เราจะกินไก่ เค เอฟ ซี กัน โอ้ยเผ็ดเผ็ดมาก ว้ากล้องน้ำอัดลมอยู่ไหนฉันขอกินหน่อย อืมฮ่า
รอดูดีนะครับผมตอนนี้เรากำลังจะจอดที่เกาะไข่ใต้นะครับ เดี๋ยวเราจะลงจากเรือลำนี้กัน
เออเฮ้ย
หวัดดี เราจะมาปั่นตุ๊กตาหิมะกัน เพราะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาว น่ารักไหม โอ้ย
โอเค ทุกคนตอนนี้เราใกล้จะสร้างตึกเสร็จแล้วนะ รออีกนิดเดียว เออ
ตอนนี้ผมได้มาช่วยเหลือประชาชนนะครับ น้ำท่วมหนักมากเลย แล้วก็บ้านเรือนเสียหาย
อากาศร้อนจังเลย ใครก็ได้ เอาน้ำเย็นมาให้หน่อย ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ร้อนมากๆ โอ้ ลืมไป เรามีน้ำอยู่แล้ว ไม่ใช่เหรอ โทษที
สวัสดีครับ ผมชื่อดาร์คซิกซิกผมเป็นน้องของ Thaiblox วันนี้จะมาทดสอบว่าลาวาชาติเป็นยังไง จัดไป อู้เอ้ย ร้อนมาก คนละเรื่องกับน้ำทะเลเลยนะเนี่ย
ดีครับ ผมคือไททันแคมเมราแมน ผมมาจากซีรีส์ Skibidi Toilet และในวันนี้ผมจะรีวิวภูมะเขือนะครับ อะไรนั้นเกิดรอยแตกพลังงานข้างหลัง แรงดูดมหาศาล ช่วยด้วย น้ำมันกำลังจะดูผมแล้ว ช่วยด้วย
ผมชื่อจอห์นโดจากเกม Forsaken และผมได้ย้อนเวลาไปในปี
Hello, my name is Dandy. I'm from Dandy World in Roblox. I want to go moon. Huh? What's that? Whoa. Ah! Ha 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 ha. Still good. Kind.
Buses. But four hundred kilometers of engine roar is better than staying in Bangkok. I hate waiting in line. Just get me on that boat. I hate the wind in my hat, and the sea keeps splashing my legs. I hate spending money, but the view's almost worth it. Crispy skin, smoky meat. I don't hate this sausage. Night fishing. I hate being patient.
สวัสดีครับ ผมชื่อหัน เป็นเพื่อนของ Thaiblox และตอนนี้ผมจะปีนภูเขานะครับ เอ๊ะ เสียงอะไรน่ะ โอ้ยหิมะลมโอ้ยอา
สวัสดีครับ ผมชื่อกันเตอร์ มาจากช่องกันเตอร์ Channel วันนี้ผมนั่งเครื่องบินไปประเทศ
โอ้ยอา
ครับ ผมชื่อวัน X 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 ผมจะมาตกปลากัน หวังว่าปลาที่ฉันจะตกมันจะใหญ่นะเพราะนั้นมันเดี๋ยวลูกวิ่งหนีดีกว่า
Breached. Targets acquired.
Pretty fancy courtyard, huh? Kinda makes me want to cook something nice.
Binary judgment. Fire.
Wait, what's that?
Threats null. Data dust in the wind.
จะเข้าไปในร้านเบอร์เกอร์นี้กัน อ้าว โอ้โหข้าวย่างเบอร์เกอร์อยู่ตรงนี้เลย ประตูเปิดไม่ออก
จับไว้
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
ได้เลย
ไม่เอา ร้อน
ลงไปหน่อย
ว้าว น่ากินจังเลย
ตัวละครจาก Forsaken และในตอนนี้ผมจะมาอ้าวเอ๊ะมาป้าเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวโอ้ย
ชื่อแซมมี่เจ้าของเกม Steal a Brainrot Roblox ฮะและในวันนี้ผมจะมากินทาโก้ หนึ่งพัน ชิ้นกัน
ตอนนี้ผมไม่ไหวแล้ว
ผมแจนเดลเป็นเจ้าของ map Grow a Garden และในวันนี้เราจะมาปลูกต้นกล้วยกัน เฮ้ย หนาวไม่ไหวแล้ว ก่อนอื่นก็เอาหน่อไม้นี่ปักลงไปแบบนี้รดน้ำซะหน่อย โอ้โตไวมาก ใหญ่เท่าเทพีเสภาพเลย
วันนี้ผมจะมานั่งเรือไม้ไทยกันครับ ช่วย ผมจะจมน้ำแล้ว ช่วยด้วย
Soft, buttery salmon.
Nobody move! Empty the till or I'll put a hole in someone!
Oh, no.
Hostile targeted!
Duh.
Threat neutralized!
Thank you.
วันนี้เราจะกินกุ้งเทมปุระหนึ่งล้านตัวกัน อิ่ม
ยาวน้อยครับ จับให้แน่นะ
ของคุณแล้วนะครับ